กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะก็ เป็นเกมที่ผมจะแนะนำนะเป็นภาษาไทยซึ่งผมจะเล่นหลายรอบแล้ว <laughs> แต่ยังไม่มีโอกาสได้ลองเล่นเลยนะฮะตอนนี้ช่วงบ่ายเกมไม่มีอะไรที่เข้าช่วงก็ อยากนำเกมนี้มาเพราะว่ามันเพิ่งเข้าไทยนะผมก็รอให้เซิร์ฟมันนิ่งนะแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะฮะ ชื่อเกมก็ชื่อว่าValor เนาะ ใครผมอ่านผิดขออภัยนะ Valor Legends นะฮะ Eternity นะผมก็ น่าเล่นมากบอกเลยว่ามีการเหมือนจัดใส่ rune ด้วยอุปกรณ์คล้ายๆกันเลยแล้วก็ตัวละครสวยงามเนาะ แล้วถ้าใครเล่นตอนเนี้ยมันแจกเลยนะไม่ต้องรอครบ7วันนะครับผมเนี่ย มันแจกของปั๊บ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 จนถึง7วันแล้วก็มาในกระเป๋านะครับผม เนี่ยแล้วสามารถแจกนี่เลยครับเลือกตัวละครได้เลยครับคุณเลือกเอาเลยว่าจะเอาตัวไหน ตัวแท้งนี่ก็ดีครับนี่ ผมอ่านแล้วแช่แข็งดีมาก ตัวนี้ ก็เท่ดีครับผม เนี่ยอ่านดูแล้วเนี่ยครับผม นะแล้วแปลภาษาดีมากครับโชตะเหวี่ยงอาวุธในมือของเขาอย่างรวดเร็วและทำให้โจมตีเป้าหมายปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง นะโจมตีเป้าหมายปัจจุบันต่อเนื่องสร้างความเสียหาย560%ของความเสียหาย ATK และลดพลังป้องกันและลดพลังงาน30หน่วยของเป้าหมายลงในทุกครั้งที่โจมตีด้วย ซึ่งผมก็อยากจะเอาตัวนี้เพราะผมชอบสีสันเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูตัวอื่นก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ เท่น่ารักดีผมชอบตัวละครมันสวยน่ารัก อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเล่นด้วยกันนะฮะดาร์บี้ควบคุมจิตใจวิญญาณแห่ง ปิดกั้นตามหาทางและทักษะเป็นเวลา3วิและสร้าง 400% ของความเสียหาย ATK เขาแปลได้ดีอยู่นะครับแปลได้ดีมากดาบขว้างหอก อาบยาพิษไปยังเป้าหมายสร้างความเสียหายจาก ATK 120 ต่อไปขณะที่ทรงสร้างเสียความเสียหายทั้งหมด อ๋อนี่ก็ไม่เท่าไหร่วะ200หน่วยและ ATK เป็นเวลา10วิ เมื่อพันธมิตรตายเอฟเฟกต์สามารถซ้อนทับกันได้ โอ้อันนี้ก็ดีนะผม อันนี้ก็เป็นหมีอีกตัวหนึ่ง นี่เป็นแทงนะครับผม แล้วอยากได้ตำแหน่งไหนก็เลือกเอานะ แต่ผมจะเอา damage เพราะว่า มันเท่นะ อันนี้ก็เป็นธนูมืดนะครับผมนี่ undead ใครใช้ไปแล้วตัวไหนเก่งๆก็แนะนำกันด้วยนะฮะ ก็มาอ่านดูได้นะภาษาไทยแล้วไม่ได้ยากนะฮะแต่ผมตัดสินใจผมจะเอาตัวนี้นะครับผม นี่ ดาบซามูไรนี่ผมชอบอยู่แล้วนะฮะ <laughs> แล้วกดเลือกตรงไหนวะ <laughs> เฮ้ย เออว่ะ ใช้ เอาอันนี้กัน ได้มาแล้วผมลุย ผมก็จำไม่ได้แล้วตอนแรกผมเล่นมันมีใส่อุปกรณ์ฮะหลายอย่างนะ ตอนแรกจำไม่ค่อยได้แล้ว อ้าวอย่าบอกนะตัวละคร <laughs> เอาจากไหนจะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะผม ลืมไม่ได้เล่นนะฮะตอนนั้นเล่นแบบแนะนำเกมใหม่ไปนะผม มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่เล่นแล้วเพลินนะเกมนี้บอกได้เลยเล่นแล้วเพลินสนุกมาก จัดทีมนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ มีหอคงหอคอยนะฮะมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ น่าเล่นมันมากเดี๋ยว ไอตัวละครเราผมเลือกไปแล้วมันอยู่ไหนวะ อยู่ในกระเป๋าอ่ะ อ๋อนี่ไงอยู่ในชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ เดี๋ยวบอกนะได้ตัวเดียวเอ้ย <laughs> ได้ตัวละครอันนี้น่าจะเป็นฮิวธาตุมืดมาด้วยเอาโอเคนะครับผมรู้ละ จำไม่ได้ขออภัยทีเดี๋ยวมาเล่น ทำคลิปให้ดูก่อนนะว่าผมจะเล่นเกมนี้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยว เรามาหาเกมเล่นภาษาไทยที่น่าเล่นน่าสนุกอย่างเกมนี้กันนะผมเนาะ ไอตัวนี้ก็ใช้ได้นะตีแถวหลังแท้งต้องมีฮะอันนี้เอาออกไป เราลองตัวนี้ก่อน ผมไม่เคยใช้ตัวนี้เลย ไม่รู้เก่งว่าวะ <laughs> หรือว่าตัวนี้ตัวฮิวดี เวทมนต์ใช้ได้อยู่ครับผมแต่ผมมี damage แล้ว โอเคลุย การต่อสู้จะเป็นแบบนี้เนี่ยนี่ตัวไหนโจมตีโอ้โหไปแถวหลัง3ตัวเลยครับผม ไอตัวนี้ตัวฮิวฮะได้ตัวฮิวมาด้วยครับค่อนข้างจะเริ่มต้นได้ดีผม เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมันใช้เปิดกระชานะมันจะมีไต่หอคอยมีหลายอย่างนะผม ดาบ2คู่เลยเว้ย นี่ฮะตัวละครแบบโคตรเท่ผมบอกได้แค่นี้นะฮะ ระบบ gameplay จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะเป็นเกมที่ เล่นได้แบบ เบาสมองแต่ก็ไม่เบานะหลังๆนี่ต้องใช้เทคนิคอัพวงอัพเวลอัพขั้นนั่นนี่นั่นนะฮะตัวละครซ้ำมันมีจะบอกหมดเลยนะ ทำอารมณ์ทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะ แท้งสำคัญมากนะผมใช้แท้งตัวเนี้ยโคตรยาวเลยนะ ตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟอังกฤษเนี่ยผมเล่นยาวมาก พิมพ์ชื่อเกมถ้าโหลดใน store ไทยได้เลยนะ ง่ายๆนะ เดี๋ยวไปหาลิงก์ทิ้งไว้ให้ นี่ตัวนี้ก็ได้ตัวฮิวมาเลยสบายๆ เนี่ยโจมตีแถวหลัง ก่อนจะลงสนามก็อ่าน skill แต่ละตัวดูก่อนก็ได้ครับผมนะ ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนได้นี่ตัวนี้ก็มีนี่ รู้สึกว่า ตัวนี้มันจะ แถวหลังเยอะเกินไป นี่เอาเวทมาใส่สักหน่อยนะ นี่เอาไว้ยิงเวทช่วยแถวหน้าหน่อย แถวหลังเยอะเกินไป ไม่มีใครช่วยตีโจมตีแถวหน้า <laughs> เดี๋ยวแท้งจะละลายหายก่อนนะครับผม แท้งเกมนี้สำคัญนะไอตัวที่ให้ผมเลือกอ่ะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเลยปุ๊บมันจะ7วันไม่ต้องนะ ไม่ต้องรอนะกดรับของ7วันเลยนะฮะจนสุดท้ายเลือกตัวละครได้เลยครับผม ผมเล่นเซิร์ฟ25นะครับเซิร์ฟ25เนี่ยเซิร์ฟมันเสถียรแล้วนะผม โหลดได้เลยครับโหลดมาเล่นตามได้เลยนะฮะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องตัวเกมด้วยนะฮะภาษาไทยนะฮะคุณภาพดีเกมเนี้ยนะฮะ damage 2นะฮะ มันโจมตีแถวหลังแทนที่มันจะไปแบบโจมตีตัวเดียวกันนะผม <laughs> แยกกันโจมตีก็ก่อกวนแถวหลังได้ดีอ่ะเอาง่ายๆนะฮะ แล้วก็แถวหน้าค่อยใช้ตัวเวทนะฮะคอยยิงช่วยนะฮะ กับตัวฮิวนะแต่ตอนนี้ยังฮิวเบาอยู่ ใช้แบบนี้ไปก่อนนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเกมก็จะแนะนำแหละว่าให้ทำอะไรบ้างนะผมเนาะ เป็นภาษาไทยเรียนง่ายมากนี่ระบบวงกลมอัญเชิญเปิดแล้วนะฮะอันนี้ก็เปิดแล้วนะฮะน้ำพุนะฮะ เราจะเล่นอันนี้ต่อก็ได้หรือจะอัพนี่ก็ได้ นี่อัพตรงนี้ก็ได้นะผมนะ ตอนนี้เขาแนะนำให้เป็นดินแดนหลักนะผม วงกลมอัญเชิญนะฮะเผื่อได้ตัวละครดีมา อันนี้ฟรีนะฮะ อ้าวเฮ้ยชิบหายแจกตัวธนูในตำนานอีกต่างหากครับผม น่าจะได้ทุกคนว่ะ แจ่มมาก <laughs> เนี่ยเปิดได้อีก10ใบนะเนี่ย เปิดเลยนะผมเผื่อฟุกอ้าวไม่ให้ว่ะ <laughs> มันแสดงว่ามันแจกครับ แล้วก็ไปด่านนี้ต่อไปนะผม ท้าชิงก็ เดี๋ยวดูฮีโร่ก่อนทำอะไรได้นะฮะ เนี่ยมันจะรับของทั้งหมดเงี้ยนะฮะแจกของเยอะมากเกมนี้ อันนี้ก็รับซ้ายมือด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูฮีโร่ก่อนครับตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะ5 ดาวสดๆร้อนๆนะฮะ เลนี่เก็บพลังงานและยิงลูกศรพังทรงพลังศัตรู 480% โอ้สร้างความเสียหาย ATK ต่อศัตรูที่อยู่ตามทางและลดความเร็วในการต่อสู้ของศัตรูตามทาง 15% เวลา3 วิ 3 วิน้อยไปหน่อยวะ อันนี้ยังไม่ปลดครับเลนี่ยิงสายฟ้าขึ้นในอากาศสร้าง เคศัตรูรอบๆอันนี้ปลดไม่ได้อุปกรณ์ยังไม่ได้ใส่นะฮะแต่ตัวเนี้ยใส่ได้นะ
Live without fear and die the same.
นี่ติดตั้งอัตโนมัติได้นะครับผมปึ๊บนะฮะ ที่ทำไมไม่มีอาวุธเลยอันนี้ ก็รับอันนี้ได้ด้วยนะ นี่เรื่องราวนะฮะร้อยเพชร
The red rain of blood.
เท่มากตัวนี้บอกเลย ตอนเซิร์ฟ global ไม่มีแจกเซิร์ฟไทยนี่แจกกระจายนะ ต้องหาตัวซ้ำของมันด้วยแล้วก็มาต้องบวกตัว5 ดาวอีกนะผม เพราะฉะนั้นการอัพตัวละคร5 ดาวค่อนข้างจะยากนะฮะ อ่ะนี่บวก ทานี่ออกมาแล้วเนาะกระโดดฟัน โอเคเห็นไหม แล้วก็บวกไปก่อนนะฮะเอาตัวนี้ตัวแบกโจมตีต่อหลังไปก่อน พัฒนาไปอีกปุ๊บ ของตอนแรกมันแจกเยอะนะฮะไม่ต้องห่วง เอาไว้สักแค่30ก่อนแล้วกันเพราะว่า <laughs> ต้องเล่นแทงครับผม
I'll guard everyone till the end of my life.
แทงก็ต้องแบบสักระยะหนึ่งนะผมเนี่ยปื๊ด ให้แบบโล่นี่มันออกมานะฮะโล่สะท้อน แทงนี่ต้อง30เลยนะ โอเค ไว้ก่อนเนาะฮีโร่มันจะมี อาวุธของใครของมันนะฮะ ตัวฮิวก็สำคัญมากครับตัวฮิวนี่
Don't you dare encroach on the tree of life.
โอเค ถ้า ระหว่างการต่อสู้ได้ทุกท่านได้ปลอบศัตรู1คนแบบสุ่มและลดพลังงานของพวกเขา100อ๋อปลอบมีการปลอบศัตรูด้วยนะฮะ โอเคนะฮะนี่เวทเนาะ เวทอีกตัวหนึ่งก็สัก20แล้วกันนะฮะ เนี่ยมันก็แจกให้เราเล่นได้เลยแหละ อันนี้ลดอัตรา critical ด้วยนะฮะ ขโมย50คะแนนของพลังงานของอ๋อขโมยพลังงานด้วยเอา แค่นี้พอนะผม โอเคลุย ใครดูตัวดาบผมแม่งโคตรแรงเลยตอนนี้ นะ มันขโมยพลังงานมาจริงๆด้วย <laughs> แล้วดาบผมแม่งโคตรแรงอ่ะ ดูตัวละครอย่างน่ารักนะฮะ เกมนี้น่าเล่นน่ารักแล้วน่าสะสมมากภาษาไทยเดี๋ยวเจอกัน stream ตอนบ่ายนะผม ทุกบ่ายนะฮะ ก็จะมีเกมเล่นครบแล้ว3ช่วงนะฮะช่วงบ่ายเดี๋ยวผมไปคุมความประพฤติเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็ จะได้เล่นช่วงบ่ายยาวๆ โชว์แมงฟันทีโคตรแรงอ่ะนะฮะ ยังไงก็เอาข้อมูลมาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนกับข่าวสารเกมเนาะเล่นเซิร์ฟ25นะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเกมด้วยนะแต่มันจะคลิปมันจะยาวเกินไปก็ บอกแล้วแต่ผมจะเล่นเกมนี้นะฮะใครที่รู้ว่าผมจะเล่นเกมนี้ก็เห็นคลิปแล้วก็โหลดมาเล่นได้เลยครับที่ store ไทยนะฮะพิมพ์ชื่อเกมวางไปก็เจอเลยเนาะ อย่าลืมนะฮะ7วัน login เนี่ยคือรับของได้เลยครับไม่ต้องรอนะฮะ ตอนนี้ทีมก็ครบแล้วนะฮะ ชอบตัวไหนเอาตัวนั้นลงไปนะฮะ ง่ายๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยช่องเกมนะฝากติดตามเกมนี้ด้วยนะฮะภาษาไทยแล้วแปลได้ดีมากนะฮะ เล่นง่ายภาพสวยมันมีระบบเยอะแยะมากมายนะที่ผมแนะนำไปมีหอคอยมีนู่นนี่นั่นโอ้มีอะไรทำแบบเพียบเลยนะผม อะไรลง arena เยอะแยะไปหมดนะฮะยังไงก็เจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม